สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง D.A.D.channel ของเรานะครับ วันนี้เราจะมา แก้ปัญหาเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ ยี่ห้อ sumsung รุ่น 13 กิโล คือตอนนี้ปัญหาที่เกิดคือมัน พอเราตั้งโปรแกรมนะครับ power แล้วก็ start ปรากฏว่าน้ำมันเข้า แต่ปัญหาคือน้ำมันออกเลย ตัวเดนน้ำมันไหลออกทันทีเลยคือเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นมันก็เลยไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเราลอง หาจุดที่ว่ามันเป็นปัญหาว่ามันตรงไหน แต่ที่คาดคะเนไว้ตอนแรกเลยณตอนนี้นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวจะดูที่ลูกยางมันก่อนนะครับตัวปล่อยน้ำทิ้งว่ามันสกปรกหรือมีอะไรไปกีดกั้นมันหรือเปล่า ถ้าใช่ก็จบนะครับถ้าไม่ใช่เดี๋ยวค่อยมาดูแผงวงจรข้างบนกัน มาดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับเรามาก็ เปิด power แล้วกด start นะครับ ขึ้น47นาที เนี่ย เห็นไหมครับ พอน้ำเข้าแล้วมันออกเลย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวลูกยางมันนะครับว่ามีอะไรไปกั้นหรือ มีวัสดุหรืออะไรสักชิ้นโตพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าเนี่ยมันเข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นเลย เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูกันครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็ปิด power ก่อนนะครับ แล้วดึงปลั๊กออก จากนั้นเราก็ไปปลดสายน้ำดีออกนะครับเราจะคว่ำ หน้าลงเพื่อจะดูลูกยางนะครับเช็คลูกยางอีกทีนึง ก็อันดับแรกนะครับก็งัดขึ้นนะครับแล้วก็ดึงตัวถาดออกถาดล่างนะครับเพื่อเราจะทำงาน จากนั้นเราก็มาเอา ตัวรัดนะครับสายท่อน้ำทิ้งออกแล้วก็ดึงท่อออกนะครับท่อน้ำทิ้ง แล้วก็เราก็จะมาเปิดฝา ตัวหลังออกครับ จากนั้นเราจะคว่ำ ตัวเครื่องซักผ้าลงนะครับเพื่อจะเช็ค ตัว ลูกยาง ของตัวปล่อยน้ำว่ามีอะไรไปอุดตันหรือเปล่า หลังจากที่เราวางตัว ถังนอนลงแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราดูในเนี่ย ทั้งท่อน้ำทิ้งนะครับกับตัว วาล์ว สำหรับน้ำทิ้งที่เปิดปิดตัวนี้นะครับ มันไม่มีอะไรค้างนะครับ เพราะว่า ผมมาดูตัวนี้มันตึงอยู่ เมื่อกี้ตัวเนี้ย ตัวเดนน้ำตัวเนี้ย เหมือนกับมันดึงค้างไว้อยู่ พอ ผมจะมาขยับถอดตัวนี้ มันเหมือนกับไปโดนมันนะครับมันก็เลยเด้งกลับก็เลยรู้ว่าเอาละถ้างั้นตัวเนี้ย ของผมมันไม่อุดตัน แต่มันมีปัญหาที่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองถอดออกมาดูทีนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ เราดูว่ามันเป็นยังไงกัน อีกทีหนึ่ง หลังจากคลายน็อตนะครับแล้วเราก็มาปลดตัว สลิง นี่ครับ เดี๋ยวจะลองเช็คดูนะครับว่ามัน ระบบเฟืองมีปัญหาอะไรไหมที่มันค้าง เดี๋ยวนะครับ สลิงก็ปกติดี เดี๋ยวเราไปดูตัวเฟืองอีกทีนึง อ๋อมันมีสปริงเนี่ยอยู่นี่ตัวหนึ่ง มันเลยทำให้มันไม่เด้งคืนมากกว่า ก็ ที่มันดึงแล้วค้างนะครับมันไม่ดีดกลับก็คือเป็นเพราะตัวนี้ครับ น่าจะนะฮะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะใช่ไหมเพราะเราเปิดมาเนี่ยตัวสปริงมันหล่นอยู่ด้านข้างนะครับอาจจะเป็นเนื่องจาก ตอนที่ถอดออกมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่มันกลับคืนไป แล้วก็ มาดูกันว่ามันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราลองดู ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบกับที่เดิมนะครับโดยการปิดฝานะครับ ครับให้มันสนิทนะครับ แล้วขันน็อต ตามนั้นเลยครับ ถอดตัวไหนก็ จำไว้ครับประกอบเข้าที่เดิม ขนาดน็อตมันก็แตกต่างกันนะครับมีประมาณ 2-3 ไซส์ครับสำหรับแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับน็อตแค่ฝาเนี่ย เพราะว่ามันมีความสูงต่ำของ ด้านข้างมันเห็นไหม น็อตมันเลยต้องยาวแตกต่าง เรามาดูกันประกอบกับที่เดิม แล้วคราวนี้เราจะมาดูว่าที่เราสันนิษฐานมันถูกต้องไหมแต่น่าจะไม่พลาดหรอกครับเพราะว่ามันไม่เสียนะครับตัวนี้ ก็เอาเข้าที่เดิมนะครับ ถอดเข้ามายังไงก็เข้าไปอย่างนั้นนะครับ ครับ เรียบร้อยก็ เนี่ยฮะมันจะมี mark มันอยู่นะครับ มีตัว นูนเพื่อล็อกให้มันว่ามันสถานที่มันต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรูน็อตนะครับ อยู่ตรงข้ามกันอย่างละตัว แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าที่มันนะครับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็หลังจากที่เราใส่ตัวสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ประกอบเข้าที่แล้ว ตอนนี้เราจะมาทดลองดูว่ามันยัง ปล่อยน้ำออกตามน้ำเข้าหรือไม่นะครับ เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นเหมือนตอนแรกเลยหรือเปล่า มาเลยครับ นะครับ อันนี้ก็ กด power start เครื่องทำงานแล้วนะครับ น้ำเข้านะครับ น้ำเริ่มเข้าแล้ว แล้วเรามาดู ที่ท่อนะครับ ว่าจะมีน้ำออก เหมือนตอนแรกหรือเปล่า ที่น้ำเข้าเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นนะครับ อันนี้คือน้ำที่ค้างท่ออยู่นะ ไม่ไหลแล้วนะครับ เท่ากับว่าไม่มีน้ำไหลออกมานะ ก็เท่ากับ พอดีไอตัวเดนน้ำตัวนั้นนะฮะมอเตอร์เดนน้ำเนี่ยสปริงมันหลุดมาตัวหนึ่ง ตอนแรกเราคิดว่าเป็นตัวลูกยางกั้นเขาที่ว่าอาจจะมีสิ่งสกปรกหรือวัสดุอะไรไปอุดกั้นนะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นตั้งแต่ตอน ที่ถอดคราวที่แล้วนะครับ ตัวสปริงเนี่ย มันหลุดออกมา โอเคครับครับผมก็สรุปเรียบร้อยนะครับเราแก้ปัญหาตัวนี้ได้โดยเพราะว่าไอตัวเดนน้ำมอเตอร์เดนน้ำมันอะสปริงหลุดออกมานะครับพอประกอบเข้าไปที่เดิมมันก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ถ้าเป็น เหมือนกับว่าเราแก้ไขเบื้องต้นนะครับ แก้ลองดูถ้าไม่ได้ยังไงแล้วค่อยส่งช่าง เพราะว่าถ้าเราส่งไปถึง ช่างเลย ถ้ามันเป็นแค่จุดแค่นี้มันก็มีค่าใช้จ่ายทั้งการขนส่งทั้งการค่าฝีมือเขาอะครับนะฮะว่ามันก็เป็นอาชีพของเขาเนาะ เราก็เข้าใจ แต่ว่าอันนี้มันเป็นข้อปฏิบัติเหมือนกับว่าเรามาแนะให้ ต่อกันนะฮะให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ได้รับชมเผื่อ มันเกิดกรณีนี้เหมือนกันนะลองทำตามดู แล้วมันแค่เรื่องเล็กน้อยเท่านี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะครับเนี่ยแล้วถ้าเราแก้โดยที่ไม่เสียเงินสักบาทนึง นะครับ ก็ ฝากไว้เช่นเคยครับฝากช่อง D.A.D.channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราโพสต์นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปของทางช่อง D.A.D.channel ของเรานะฮะขอบคุณครับ